นะครับคนดูเข้าสู่การเจอกันในคู่ของสปป.ลาว และประเทศไทยในเกมที่ 4 มาดูกันว่าเด็กลาวจะปิดเกมได้หรือไม่หรือเป็นประเทศไทยที่ตีเสมอเข้ามาและนี่คือแมตช์คนดูไม่มีทีมก็เล่นได้ Let's go
Takımın kahraman yasaklıyor.
ตัดเข้าสู่หน้า draft หน้าแบนฮีโร่ครับเกมนี้มีความหมาย อันใหญ่ยิ่งนะครับประเทศไทยต้องการตีเสมอส่วนประเทศเราต้องการชนะครับตอนนี้ในฝั่งของประเทศไทยเป็นไทยมีโอลิเวียจากแอร์ฮันหนึ่งครับแล้วมีวาเดอร์จากรูปเนี่ย ด้านของอิสดอนเนี่ยครับจากด้านของ GOF นะครับชิสแมน XE และ Stay Here ในฝั่งของประเทศไทยโอ้โห
Takımın kahraman yasaklıyor.
นี่ครับในฝั่งของสปลาวครับ
Ölüm meleğini kandırmak
มี เพชรมาครับเททูครับเซเน่ครับ
yaşamın ta kendisi.
Takımın kahraman yasaklıyor.
จาก KK แล้วก็มีด้านชิบะจูจูจาก KK ตาแต่งเนี่ยมี KK สควอตกับ KK ตาแต่งนะฮะแล้วก็ด้านของสำหรับคนท้ายอย่าง IR โอลิเนี่ยโอ้โห อันนี้ต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับในฝั่งของประเทศไทยและสปลาวประเทศไทยแบนเป็นฟรามิครับส่วนสปลาวแบนหวานหวานครับ
Efendim, emriniz nedir?
ตอนนี้หัวใจเข้ามาได้ครับฝากกดแชร์กันด้วยนะวัยรุ่น
Takımın kahraman yasaklıyor.
ขอคนละหนึ่งแชร์หัวใจกันรัวๆตอนนี้ 49K ป่ะโอ้ เนี่ย
Şimşek ritmini serbest bırakma zamanı
บอกเลยว่า 49K
Takımın kahraman
geldi.
ยอดคนดูสูงสุดที่
seçiyor.
1,000 ไม่ใช่สิไม่ใช่ 1,000 ทุกแพลตฟอร์มรวมกันก็น่าจะประมาณ 2,000 2,200 นะครับวันนี้ 2,200 คนดูนะครับยอดดูสูงสุดรวมทั้ง 2 บ้านเนี่ยเดือดเกินนะเดี๋ยวเจอบ้านละ 1,100เนี่ย
Takımın kahraman seçiyor.
อันนี้ต้องขอ ขอบคุณนะน้องที่เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ
Bir kar tanesi kadar geçici, bir buzul kadar ebedi.
นะครับในฝั่งของสปลาวครับเลือกมาเป็นออโรรากับลาเซนลอสนะครับแล้วก็ตัดตัวอย่างจอยออกไปครับในเกมนี้ของสปลาว โอ้โหจอยแบนทิ้งเลยครับกลัวในฝั่งของประเทศไทยจะเอาคืนครับแล้วก็เลือกมาเป็นฟรังโก้ครับโอลิเวียจากแอเลียฮัสเบดครับ ดูการ draft การแบนเกมนี้เหมือนจะตัดกันเยอะพอสมควรนะ
Takımın kahraman seçiyor.
โอ้ตัดกันไปตัดกันมาแล้วเลือกที่จะเอาตัวโซนมาก่อนเลยครับในฝั่งของเด็กลาวครับอย่างคูฟรายครับ โอ้โห ประเทศไทยบอกไม่สนใจใครครับเปิดมาเป็นชูครับฮีโร่นี่ต้องบอกว่าฮีโร่ตัวนี้นี่นะครับเอามา offlane เนี่ยถ้าดูจากการ draft เพราะว่ามีตัวอย่างฟรังโก้คอยโรมมิ่งให้แล้วครับชูตัวนี้อาจจะเป็นชูที่เล่น offlane เนี่ยในฝั่งของประเทศไทยครับเรามาดูกันว่าเด็กไทยจะเล่นชูได้ god ขนาดไหนแต่ว่าในฝั่งของสปลาวต้องระวังให้ดีครับแล้วเปิดมาเป็นโปโป้และคูป้าครับประเทศไทยครับ
Takımın kahraman seçiyor.
โอ้เด็กไทยตอนนี้หน้าไลฟ์บอกเด็กไทยชนะเด็กไทยบอกชนะแน่เกมนี้เอาเด็กลาวก็บอกกันลาวชนะเหมือนกัน มาดูกันวัดนี่ skill play เกมนี้ โอ้แล้วดูครับในฝั่งของสองลาวกำลัง draft ฮีโร่ครับตอนนี้มีตัวอย่างเรื่องเฟดลินนะแล้วเลือกมาเป็นลิงครับ
Her şey
Takımın
อ้าวได้เห็น
kılıçla
kahraman
ลิงกัน
başlar.
yasaklıyor.
บ้างครับ assassin ในฝั่งของเด็กลาว ดาบฮีโร่กันเดือดๆแล้วในเกมนี้ครับ ใครอยากดูตัวอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับเพื่อว่าเนี่ยเผื่อว่าน้องๆที่เล่นอยู่เห็นคอมเมนต์แล้วแบบเฮ้ยเล่นตามคนนี้ดีกว่า
Takımın kahraman yasaklıyor.
คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ600คนดูครับหน้าไหลอีกหน้าบ้านดำอีกประมาณ200ก็เป็น700ตอนนี้ยังไม่ทันแข่งเลยน่าจะพันแล้วนะ อ่ะในฝั่งของประเทศไทยครับ
Hadi Dexter, sahne bizim.
แบนเป็นครอสทิ้งออก ไปครับตัดนักยิงในฝั่งของสอราครับแล้วสอราก็ตัดตัวอย่างกวินดิเวียออกไปครับเปิด
Takımın kahraman seçiyor.
offlane มาก่อนเลยครับอย่างเทลิสลาครับ skill ultimate ของเทลิสลาอย่าง Penalty Zone นะครับเพราะว่าถ้าในการใช้เทลิสลาเป็นตัวเปิดเนี่ยโดยการทุบเข้าไปเนี่ยพร้อมกับคูฟราจะเป็น combo ที่หนักหน่วงมากๆแต่ว่าข้อเสียของเทลิสลาคือการตีที่ค่อนข้างที่จะช้าครับแต่ damage ค่อนข้างที่จะหนัก
Esaretin
Takımın
หน่วงครับ
ardından
kahraman seçiyor.
ตอนนี้ในเกมของฝั่งประเทศไทยเองก็ต้อง
nihayet.
draft jungle มาเติมเต็มครับโอ้โหนี่ตัวอย่างลาเซลลอสครับลาเซลลอสก็พอจะสู้ลิงได้ครับแต่ตัวที่น่าจะสู้ได้อีกหนึ่งตัวผมมองไปถึงตัวอย่างมาทีเดียวเอามาเล่นนะเพื่อล้างซีซีครับโอ้โหแต่ว่าเกมนี้ประเทศไทยอาจจะต้องใช้การ gank ที่หนักหน่วงพอสมควรเนี่ย late game จะเป็นยังไงครับแล้วเปิดมาเป็นหน้าของ ลาเซลลอสใน
Yapraklar düşer ama dikenler asla.
ฝั่งของประเทศไทย ประเทศไทยหยิบ jungle มาเป็นลาเซล
Gökyüzü anlatır her şeyi geceyi.
ลอสแล้ว เปิด offlane มาเป็นเอสเมรันดา
Takımın kahraman seçiyor.
เอสเมรันดามาแล้วครับไม่เห็นนานมากนะเอสเมรันดานะช่วงนี้นะครับมาดูว่าเด็กไทยจะทำได้ดีขนาดไหนครับแต่ว่าสปป.ลาวก็ต้องการตัว late game ครับ late game ตัวอย่างนาธานก็น่าสนใจเพราะว่าเป็น damage เวทช่วงนี้ค่อนข้างจะ แรงมากแล้ว
En mutsuz anlarda doğar umut dolu yarınlar.
ดามมาเป็นนา ธานในตัวสุดท้ายครับ โอ้โหนาธานตัวสุดท้ายครับอะไรครับเด็กไทยครับโอ้หลังจากที่กระแสเกม Legends ที่กำลังมาแรงนะครับในช่วงซีซั่นนี้เนี่ยก็จะมีผู้เล่นที่มาใหม่เยอะมากยังไงก็ เล่นกันให้สนุกสนานนะแล้วดูครับดีครับเกมนี้เป็นเกมที่บอกเลยว่าหัวใจของคนไทยต้องสู้เด็กลาวให้ได้และตอนนี้เข้าสู่สนามครับประเทศไทยและสปป.ลาว
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
เอาเลยครับตัดเข้าสู่การเจอกันตรงนี้ของประเทศไทยและสปป.ลาว
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
ในเกมที่ 4 ประเทศลาว ต้องการปิดเกมให้ได้ครับตัดเข้าสู่สนามครับโอ้โห
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
มาแล้ว ตอนนี้มาดู line up ในฝั่งของประเทศลาวกันหน่อยครับประเทศลาวเป็นออโรล่าครับออร่า mage เลนกลางเนี่ยลมมิ่งอย่างคูฟราครับ jungle เป็นหลิงครับถัดมา offlane อย่างเทลิสไลครับแล้วก็นักยิงด้านบนเป็นนาธานครับทีมงานของสอบลาวประเทศไทยครับมีฟรังโก้ครับโอ้แล้วไปขโมย buff ครับโอลิเวียฮัลโหล โอ้โหไปขโมยได้ครับโอ้ใจคอทำด้วยอะไรครับเอาเลยครับตอนนี้ไปโดนขโมย buff กับหลิงครับแล้วแททู โอ้โหนี่ครับเซอร์ไพรส์จัดครับฟรังโก้แกแสบจริงครับประเทศไทย ในเกมนี้ต้องบอกว่าฟรังโก้แสบจัดครับลงไม่ของประเทศไทยครับแล้วก็มีน้องวาสครับและเป็นชูนักยิงด้านบนเป็นโปรโปและคูปราครับราซิลลอนครับตีลิโทครับส่วนเลนกลางเป็นเอสปรันดาครับ mage เลนกลางครับ โอ้ในเกมนี้เปิดมาได้แสบจริงครับประเทศไทยครับฟรังโก้ครับรอใช้ไอรอนฮุกต่อครับ ด้านบนโปโปและคูป้าครับมีด้านของคูป้าคอยช่วยเล่นครับโปโปเป็นคนนะคูป้าเป็นหมา นาธานเคลียร์ wave ที่เลนบนครับฟรังโก้เข้าไปดึงแอนฮุกครับโยกหลบได้ครับเซเน่จากเคเคข้างหลังมีแอสราน่าครับแล้ว4 ลุม 1ไปแล้วเสียเอสเมอร์หรือเปล่าเอสเมอร์ยื้อนานๆไม่ไหวจริงๆแล้วโดนไปหนักเกินไปหลิง first blood แรกเก็บเอสราไปได้ครับเติมมาตรงนี้ damage ไม่พอครับในฝั่งของประเทศไทยครับ โอ้ได้ buff ก็ถามว่าได้เปรียบอยู่ครับแต่ว่าได้เสียเอสรันดาไปนี่เลนกลางมีปัญหาครับแล้ว flicker โยกไว้ครับในฝั่งของซอบรา ชิบะจู่ๆครับเดิน เล่นกันต่อครับเคลียร์เลนกลางได้ครับ mage ทั้งคู่ครับนี่ครับเอ็ดเมอร์ดาเกมนี้ไป mage อ้าวแล้วฟรังโก้ไปแอนฮุกโดนครับชิบะจู่แต่เจอดาวไปด้านฟอร์ดครับ เข้าไป เจอออโรล่า damage เวทลาเซนลอสสไลด์ยาวๆครับซ้ายมีแทนทูรอเล่นครับลาเซนลอสครับลำออกมาได้ครับ ทีมงานของประเทศไทย flicker โยกของฟรังโก้มาคูฟ้าต้องเข้าไปชาเลนจ์เวเจอร์เบรกไว้แล้วเรียบร้อยครับแททูเก็บเอสมาดาไปได้มีแพรซอฟไอครับแต่มีลาเซลอสไปเก็บงานจังหวะ2เสียเอาลายกับลาเซลอสของประเทศไทย โอ้เลนบนโปรโปและคูป้าก็ไปได้นาธานเหมือนกันครับบวกกันค่อนข้างที่จะเดือดนะแต่ว่าฟรังโก้นี่อัตราการ hook ตอนนี้ 95% เลยครับแล้วไปดึงไม่โดนครับโอ้โหและโยกหลบได้ครับในฝั่งของซอบรา skill combo เข้าไปครับเทนิสลาครับตอนนี้มี penalty zone แล้วด้วยครับชิบะจุดต้องเคลียร์ wave ครับสเตเฮียต้องสะบัดเคลียร์ไปสตาร์ดักแดนพร้อมกับฟรีออฟสตาร์มอนอันนี้เป็น skill ของออโรล่าครับ โดน Crowd Detection เข้าไปก็ถือว่าเจ็บหนักพอสมควรนะครับในฝั่งของประเทศไทย อ้าวคูฟราไปได้โปรโปและคูป้าโดน The Way of Dragon แต่ไปฟอร์สได้โดยใช้ Battle Force แต่โดน The Way of Dragon อีกหนึ่งครั้งครับโอ้และชิบาจูจูโดนแอนฮุกหนึ่งเหมือนกัน เด็กไทยกับเด็กลาวด้านล่างครับฟังโก้บริหารจับเทนนิสรอยครับ แม่ชูเองก็เกือบไม่ได้เอาล่าครับนี่ครับแต่ยังดีที่ใช้ The Way of Dragon ออกมาได้ครับ เทลิสลาในเลนล่างครับตรงกลางคูฟราไปได้เอสราได้อีกแล้วครับโอ้เดินแก๊งเป็น assassin เลยครับคูฟราตัวนี้ของสปป.ลาวครับ เหมือนว่าเกมนี้ roam ทั้งคู่ค่อนข้างที่จะจริงใจด้วยครับโอ้ตึงทั้งคู่ครับโลมมิ่งครับนี่ครับคูฟราครับฟังโก้ครับ รอใช้แอนฮุกเลยครับโอ้นาธานตอนนี้หายนะมาเยือนครับทีมงานของสปป.ลาวต้องรีบไปเติมครับเหมือนโปโป้และคูป้าเองจะต้องการทำ wave แล้วเอา tower เลนบนครับกด recall ใส่เข้าไปครับเพื่อเป็นการ ปั่นให้กับน้องสองเราใจร้อนขึ้นครับแล้วชิบะดูจูเข้าไปปลายครับ แหมมีโปโปแท็บแล้ววางดักเอาไว้ครับ แต่ทูต้องมาฟาร์มใหม่ครับตอนนี้หลิงก็ต้องฟาร์มก่อนครับลานเซนลอสเองก็ฟาร์มแข่งกันเหมือนกันแล้ว jungle ก็ต้องต่างคนต่างทำหน้าที่ครับในช่วง4 นาทีครับ ตอนนี้ฟรังโกนิดเดียวครับทางด้าน คูฟรายก็หลบทันครับนี่ครับไหวพริบดีมากนะ แต่นี่ครับฟรังโก้ที่จริงใจครับโอ้โหหน้าไลท์นี่ฟรังโก้ฮะเด็กไทยบอกฟรังโก้ฮะส่วนเด็กลาวไปเจอฟรังโก้ก็ใส่สุดเหมือนกันแล้วราเซลอยก็ไปแฟรนซอมลิงก็ไปโดดใส่เทมเพรสออฟเบดมาเจอคราวดิชั่นออโลล่าครับใช้คราวดิชั่นเก็บเราฟรังโก้ไปได้แบทเดิลฟลอนไล่ลาเซลลอสต่อครับตอนนี้5-3การเงิน 13,000 ต่อ 12,000ครับ score kill เยอะก็จริงครับแต่ว่าการเงินครับไปสูสีด้วยไทยอยู่ในช่วง4 นาทีครับ ติดป๊อปโป้แท็บครับคูบราชาเวนส์โรเวนเจอร์ครับง้างเข้าไปครับมีน้องเชสแมนจาก XE นี่ครับต้องใช้เอสโรดาเข้าไปตัด wave ให้อีกพีครับแล้วปล่อยชูเดิน gank ครับวันจากวูฟครับขึ้นไปเติมครับชิบะจูจูต้องกลับมาเคลียร์ wave ก่อนแล้วก่อนที่จะไปเล่นครับ ใช้ Battle Force เข้าไปครับ แล้วโดนง้างเอาเลยหรือเปล่าครับดูครับจะเล่นครับในฝั่งของซอฟเราและโดนเปิดเข้าไปด้านหลังแล้วปลาได้ไรกับซอฟเรามีชูใส่ The Way of Dragon เก็บคูฟราไปได้ผู้การเตะของชูนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับในฝั่งประเทศไทยครับแล้ว Battle Force เข้าไปครับหลิงพยายามที่จะใช้ Tempest of Blade มา Penalty Zone จากที่ลาของซอฟเราเด็กลาวฝืนใจเล่นที่เต่าครับโดน Battle Force ใส่อัดหน้าแล้วลาเซลอสแฟนทอมเก็บหลิงออกไป โดนฟอสอย่างต่อเนื่องครับนู่นนี่ครับซีซีแกแสบจริงครับออโรล่าแล้วคูดาวอย่างไวครับฟรังโก้กระชากมาแอนฮุกกับแฟนทอม3-1 The Way of Dragon โดนชูเตะเข้าไปครับไล่เก็บใส่ด้านของเทลิสลาวไปได้ แม่ชูตัวนี้นี่ไม่ใช่ชูอีกพีธรรมดาเลยครับแล้วเดินเกมได้ด้วยครับโอ้เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับในช่วงต้นเกมของสองเราครับจะเข้าไปเล่นกับออโรล่าครับโดนเตะไปครึ่งหลอดครับแม่แล้วจะไปฟอร์สสู้แต่ดูหิวเกินไปครับโอ้ยแล้วเอสเรดาเจ็บหนักครับสเตเฮียครับเข้าไปเจอหลิงจะไปขโมย blue buff แล้วหลิงครับไปเล่นกับเอสเรดามีเกาะขาวมา damage เหลือเหลือเกินนะเคลียร์นอกเอสเรดาไปได้แทททูจากสปป.ลาว โอ้ไปป่วนป่าลึกเกินแล้วเหมือนเอสราเองก็แหลมเกินไปด้วยครับเข้าไปลึกเกินครับ ตัดมาตรงนี้เนี่ยประเทศไทยเคลียร์เต่าอยู่ลานเซลลอสเดี๋ยวเข้าไปลำครับแล้วเคลียร์ต่อไปได้ฟรังโก้ดึงเข้ามาครับโดนลานเซลลอสเติม damage แล้วเป็นโอลิเวียเก็บหน้าทาลงไป คูฟ้าต้องวิ่งยาวๆครับโปรโปแล้วคูป้าครับดูครับเรียกคูป้าไปกัดเนี่ย ตอนนี้เนี่ยฟรังโก้เองก็เริ่มที่จะเดินแก๊งต่อครับ ป่วนมาป่วนกลับไม่โกงครับนี่ครับต่างฝ่ายต่างเวทกันแล้วครับ jungle ของทั้งสองทีมแบบ โอ้ออโรล่าครับยืนโซนอยู่ครับต้องการปิดเกมว่าสองเราต้องเน้นหน่อยครับแล้วคูฟราพอชิงบอลครับแต่เจ็บหนักแล้วเข้าไป stun ครับใส่เราของโปรโปและคูป้า damage ชิสแมนมหาศาลครับแล้วไล่กับเก็บเราของคูฟราไปได้ครับเสียโลมมิ่งไปครับสองเราครับตอนนี้ต้องหาทางแก้เกมบ้างแล้วชูไปโดนปิดโอ้แล้วสไลด์เข้าไปมี The Way of Dragon อยู่ลิงเทมเพรสออฟเบดมาโดน damage มหาศาลเหมือนกันในฝั่งของประเทศไทย เสียตัวอย่างชูไปครับราเซลลอสด้านบนเก็บนาธานตัดเลนออกไปก่อนนะดูการเล่นของประเทศไทยกับสองเราในเกมนี้คือคึกคักมากๆครับ อู้ไม่มีใครยอมใครเลยครับประเทศไทยกับเด็กลาวครับ สถานการณ์ตอนนี้บวกกันที่เลนล่างแล้ว ultimate skill ไม่โดนครับแม่ใช้เรื่องของ Crowd Detection ครับแล้วหลิงก็ไป trade เอสราดา ได้มาเพิ่มอีกแล้วครับ damage หลิงค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้วแทททูของซอฟลา แม่หลิงกับลานเนี่ย ต้องบอกเลยว่าหลิงกับลานเนี่ยเจอกันไม่ได้อะ assassin ทั้งคู่ครับ เอาโลไลก็ต้องการเคลียร์ wave ครับพอกันครับตอนนี้เอสโรนาเองก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะเลนกลางครับเพราะว่าเล่นกับเรื่องของชูครับอาจจะมีการเปลี่ยนเลนกันหรือเปล่าครับเพราะว่าชูเองก็ยืนเลนกลางเคลียร์ wave ให้กับเอสโรนาครับอาจจะต้องการใช้เอสโรนาครับเป็นตัวเคลียร์เลนแล้วปล่อยให้ชูครับไปเดินเกมก็มีการแก้เกมกันนิดหน่อยในเกมนี้ของประเทศไทย เลนบนจะโดนเคลียร์ tower หรือเปล่าครับสอบราวครับนาธานกับคูฟราครับแล้วเป็นลาเซลอสที่เข้าไปโดนทาวเลนสแลกครับลึกเกินจะ tower ไม่แตกด้วยอ้าวแล้วลาเซลอสไปเล่นเทมเพรสออฟเบดมาข่าวเด็กชายออโรล่าครับ damage เวทหนักหน่วงมากน้องชิบะจู่ๆแล้วเป็นในฝั่งของสอบราวได้ไป2สยองขวัญครับประเทศไทยต้อง move on ออกมาครับแล้วชูโลจานครับโดน The Way of Dragon เตะออกมาทิสรารับก่อนเลยครับแล้วจะเอาหน้าของชูไปได้โดนคอนเข้าไปครับเสียให้กับทนิสราของสปป.ลาว โอ้โหนี่ครับในการเข้าในหลาย ๆ จังหวะของประเทศไทยครับต้องใจเย็นครับแล้วโดนครับตอนนี้เข้าไปโซนหลอดครับนาธานครับกดมิลเลอร์เข้าไปยิงใส่หลอดทีมงานของสองเราเต็มไปหมดเดี๋ยวตรงหลอดเนี่ย8 นาทีเท่านั้นครับ9-12ครับตัวแทนจากสองเราครับการเงินเท่ากันครับ26,000ครับ ฟังโกไอนูครับมีเอสราดาครับคล้ำให้ครับด้านหน้าต้องรีบเคลียร์ wave ครับไม่ยอมเสีย tower ล่างครับ โอ้ tower เลนบนก็โดนไปครับในฝั่งของประเทศไทยแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการดันเลนเนี่ยผมมองว่าน่าจะสูสีกันอยู่ครับแต่ในการ gank สองเราหลาย ๆ จังหวะอาจจะทำให้ดีกว่าเพราะว่ามีตัวอย่างออลล่าครับเพราะซีซีมันเยอะเกินไปครับ โอ้ขนาดว่ามีชะล้างยังเล่นลำบากครับและเอสราดาครับเข้าไปสตาร์ดักแดนครับแล้วพร้อมกับเฟอริงออสตามูนครับกลายเป็นลาสลอที่ลาด damage เก็บคูฟราไว้ได้ เข้าไปเคลียร์ wave ต่อครับชู combo จอยเข้าไปรอใช้ The Way of Dragon Position ตรงนี้ไม่ดีเลยครับเอสราดาโอ้ยแล้วเข้าไปโดนคราวริดักชั่นครับแม่ไม่มีกันเวทนี่เล่นลำบากครับเซเฮีย แต่ยังดีว่าใช้ชะล้างดีตัวเองออกมาได้ครับต้องไปรับหลอดที่เลนบอลทุกเกมนี้ครับ หัวใจกันเข้ามารัวๆครับเข้าไปแล้วตอนนี้ในฝั่งของสองเรากำลังจะส่งหลอดเข้าไปที่เลนบนนะคูฟราวาง trap ยาวๆครับ คอนซิลหาเลยครับโอลิเวียครับมีปรโปรแท็บอยู่ครับในป่าครับ standby ในฝั่งของสองเราเด็กไทยกัน creep ในเลนกลางครับมีชูรอเปิดตัวหลังครับโอ้ผมมองว่าในการเปิด fight ของประเทศไทยเองเนี่ยต้องการออโรล่าแล้วครับเพราะว่าตัวอย่างออโรล่าเป็นปัญหาจริงๆครับคือซีซีเยอะเกินไปครับในฝั่งของประเทศลาวครับนี่ครับออโรล่าตัวปัญหาเลยครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยต้องให้ชูเนี่ยเป็นตัวล้วงครับหรือไม่รอแอนฮุกของฟรังโก้ครับไปล้วงตัวอย่างออโรล่าครับ ตอนนี้โซนกันที่เลนกลางครับใน wave ดันเข้ามาครับคูฟราเข้าไปชาเลนส์โรเจอร์ลาเซลอนเข้าไปแฟนทอมครับโอ้โหแล้วจะไปใช้บริสตามูแต่ฟรังโก้กันดึงสวยจัดครับดึงเซเน่เข้าไปเสียให้กับลาเซลอนลาเซลอนเก็บหน้าทางออกไปได้แล้วเสียไป2เต็มระบบตรงนี้ของประเทศไทย โอ้โรโปและคูปราครับไปได้ตัวอย่างด้านของคูปราครับแล้วเจอเบเดนฟรอนเข้าไปครับเทมเพรสออฟเบดเข้าไปลำหลิงกับลานลานไล่หลิงหลิงตีลานลานตีหลิงแล้วหลิงหนีลานเอสราดาฟิลลิ่งซามูลและหลิงไม่ไหวครับต้องถอยยาวๆครับมาโดนเทริสราคัมครับประเทศไทย ฟรังโกต้องหนีเหมือนกันครับเพราะตอนนี้เนี่ย damage ของทิสรานก็ยังหนักหน่วงครับ โอ้11 นาทีครับ score kill ไม่ได้ห่างครับแต่ว่าสอบเราไปเสีย tower ในเลนกลางครับ ประเทศไทยตอนนี้เริ่มมาเหมือนกันครับโยกให้เอสเรนด้าครับไปล่าเลยครับแล้วปล่อยให้ชูเล่นเลนกลางจะใช้ความสามารถของชูในการเดินเกมครับ มีตัวอย่างชูนี่ไม่ต้องห่วงครับว่าตัวเปิดตัวเข้านี่ต้องยกให้เขาเลยแล้วมี skill หลบซีซีด้วยครับ ตอนนี้ด้านบนครับริงครับเคลียร์คีฟครับทำ wave แก้เกมก่อนเลยครับในเกมนี้ของเด็กลาว โอ้ใครเชียร์ลาวครับคอมเมนต์อย่างเงียบครับธงลาวกับธงไทยครับธงลาวกับธงไทยอย่างเงียบครับในคอมเมนต์แล้วโดน penalty zone เข้าไปสองลาวเข้าไปทาเลนส์แรงกับเอสรากดชาลาออกมาได้แต่คนที่เจ็บหนักเป็นลาเซลอสครับมีเทนิสลาเข้าไปทุบครับแฟนทอมหนียาวๆครับลาเซลอสตอนนี้ลาเซลอสต้องหนีแล้วครับแต่ด้านหลังไปเสียเอสรากับลิงทัมเปรสออฟเบดเก็บได้เอสราได้แล้วคอนซิลไปเล่นกับลาเซลอสและยอมเลยครับหนีไม่ได้ครับลาเซลอสปล่อยจอยอีสปอร์ตและเสียกับเทลิสราของสปปลาว โอ้โห หนีไม่ได้แล้วแล้วชูจ่าย The Way of Dragon นะไปได้หลิงเหมือนกันเนี่ย เสียหลิงเสียลานกันไปเต็มระบบครับฟรังโก ใครที่เข้ามาขอคนละหนึ่งหัวใจด้วยครับตอนนี้ 1,000 คนต้องมาแล้วโดนครับคราวรีดักชั่นครับอัดเข้าไปครับเสียบอลแล้วคูปายกับออโรราชิบะจูจูจากเคเคดาไตครับนาธานเปิดมิลเลอร์ครับยิงใส่ตัวยังหล่อเนี่ย โอ้นาธานจะ late เอาครับจะเป็นแบบนี้ครับคือการเงินสูสีจริงครับแต่ว่า late ครับต้องบอกเลยว่านาธานนี่ late มากกว่าโปโป้และคูป้าครับ ตอนนี้เนี่ยต้องฟาร์มยาวๆเลยครับเด็กลาวครับ โอ้โหฟรังโกไปดึงโดนอีกแล้วครับ The Way of Dragon มาไม่ทันแน่นอนครับตอนนี้แล้วโดนแอนฮุกเข้าไปเด็กลาวถอยทับกลับไปครับประเทศไทยฟาร์ม blue buff อยู่ครับ ลาเซนลอสครับนี่ครับต้องเคลียร์ blue buff ครับแล้วมีสตาร์ดักแดงเอาแล้วคูฟ้าเข้าไปทาร์เรนเวนเจอร์ครับพร้อมกับคราวเนชั่นคอมโบคอมจอยของสองเราที่หนักหน่วงแล้วเป็นเราที่สวาเก็บฟรังโก้ไปได้ชูไล่เตะเก็บหน้าหน้าท่านตัดตัว damage ของสองเราออกไปครับหลิงไล่เก็บงานโปโป้ได้หน้าของคูฟ้าแล้วตัดเข้ามาครับมีหน้าของหลิงเข้าไปเคลียร์ใส่เก็บชูออกไปทันทีออโรราโดนปิดด้านหลังมาทิสราเก็บโปโป้แล้วคูฟ้าลาเซลอสได้ออโรราแลกกันไปช็อตต่อช็อตเหลือลาเซลอสตัวเดียวของประเทศไทยครับ โอ้แต่ตรงนี้สปลาวเองต้องกดดันเลยครับแล้ว13นาทีครับลานเล่นกับหลิงกับเทริสราทุบใส่ราเซลอสหลิงตีบ้านลานไล่หลิงหลิงหนีลานแล้วลานเล่นกับเทริสราครับกดแฟนทอมใส่เทริสราขอนมันหนักเหลือเกินนะตีช้าแต่ลานครับมี skill เยอะกว่าอาจจะไม่ไหวครับเทริสราทุบใส่หน้าของลาเซลอสใครจะอยู่ใครจะไปยังไงลาเซลอสซื้อความได้เปรียบแล้วเรียบร้อยติดบังใครแต่ปั๊มหัวใจขึ้นมาได้เกือบหลับกลับมาได้ลาเซลอสมาได้ไหม Oh my god โอ้โห Amazing ลาเซลอสเนี่ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ เข้าไปเจอ penalty zone ของเทสราครับป้องและคูป้าครับกดคูป้าไล่ตีใส่เทสราลาเซลอสฝืนใจเล่นแต่โปโป้ damage แรงเจอ The Way of Dragon จากชูเตะเก็บเทสราออกไปครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอลลาเซลอสของประเทศไทยตอนนี้แอสนาก็ไปรับรอเนี่ยสองเราใจร้อนเกินไปครับนาธานเปิดมิลเลอร์ยิงมา The Way of Dragon จะเจอ Battle Force ครับสตีลคิวก็ได้แท็กเก็บชัวร์ไปได้ครับ เด็กลาวกับเด็กไทยครับโอ้บวกกันในช่วง14ทีเกมที่ 4สองเราต้องการปิดเกมและต่อด้านของสองเราต้องการชนะประเทศไทยครับ แต่ว่าเด็กไทยก็ไม่ยอมเหมือนกันครับแล้วลานนี่พลิ้วจัดเลยเหมือนกันครับ สูสีกันครับเกมนี้ครับต้องการเสมอประเทศไทยครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่2-1ครับโอ้ยแล้ว Tempest of Blade ครับเข้าไปลำเก็บมาได้หนึ่งตัวครับคูฟราวชิบอนลาเซลอสต้องใส่แฟนทอมหนีออกมาเอสราดาครับซาดักแดนพร้อมกับเฟริงซามูนเบเดนฟอร์ดอัดเข้าไปแล้วเป็นดาวออโรล่าเก็บเอสราดาออกไปได้เดินกัน4คนคูฟราเข้าไปฟิกโยกใส่ลาเซลอสแล้ว damage ไม่พอเจอคราวดิชั่นกลายเป็นว่าลาเซลอส steal ครับไปเก็บชิบะจูจูมาได้ครับแล้วเป็นคอมโบคอมจอยจากชูเก็บมาได้ของคูฟรา double kill จากชูเก็บนาธานประเทศไทยก็ไม่ยอมในฝั่งของสองเราเหมือนกันตอนนี้หลิงต้องถอยครับ โอ้โหยื้อได้เดือดเกินครับนี่ครับยื้อได้เดือดเกินไปครับโอ้สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าหัวใจล้วนๆเลยครับใครที่เข้ามาตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ถ้าใครชอบกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปครับตอนนี้โอ้เดายากมากแต่โอกาสที่สองเราจะปิดเกมได้ก็สูงพอสมควรนะครับแต่ตามใดที่ป้อมใหญ่ยังไม่แตกครับก็ยังไม่จบเกมครับฝังโกรอดึงครับดาวโอลิเวีย เดินหาอะไรครับด้านซ้ายมีเดนทูครับเคลียร์เลสบ๊อบครับใช้สตาร์ดักแรนกับแฟนทอมครับเคลียร์หลอดก่อนครับในฝั่งของประเทศไทยครับ อยู่ที่หัวจิตหัวใจกันแล้วครับโอ้ยแล้วเข้าไปเล่นหลอดครับตอนนี้มีเอสเปดาคอยค้ำให้โดนเข้าไปฟิลลิ่งสตาร์มูนครับมีรอบคาเรียชั่นแล้วลาเซลอนได้รอไม่ไปเอาเลยครับตอนนี้จะพลิกไฟครับเอาล่าไปเก็บเอสเปดาครับบริหารของฟรังโกนาธานกดมิลเลอร์ยิงใส่ลาเซลอนต้องถอยหรือเปล่าด้านล่างครับแต่ลิสรากับชูครับบวกกันอยู่จะเอา tower ในเลนล่างได้โปรโปต้องกลับมาส่วนสองเราโถมในเลนกลางลาเซลอนเข้าไปเจอเพนตี้โซนของทิลาคูฟราชาเรนส์โรเจอร์ลึกเกินไปนาธานเปิดมิลเลอร์ยิงใส่ damage เวทของนาธานครับอุ้ยแล้ว wave ด้านล่างครับมีครับพร้อมหลอดครับริชาฝืนเล่น The Way of Dragon จูไล่เตะใส่ผู้เล่นของสองเราได้คูฟรามาครับชูของประเทศไทยครับยังจบบ้านประเทศไทยไม่ได้สองเราลานเซลอนคอมโบคอมจอยใส่โอลิเวียครับยื้อครับนี่ครับแล้วดูครับริชาทุบคีบแล้วครับ โอ้จะปิดบ้านในฝั่งประเทศไทยยังปิดไม่ได้ครับแล้วลาเซลอสไปไหลจะเอานาธานครับแล้วนาธานหลบได้เซเน่แล้วโดน combo พร้อมกับเรื่องของคราวริดักชั่นหลิงเก็บดาวชัวไปได้เทมเพรสออฟเบดเด็กลาวกับเด็กไทยอยู่ยังไงเดี๋ยวต้องดูกัน ประเทศไทยต้องการบ้านให้ได้ครับแล้วโดน damage ของสองลาวค่อนข้างที่จะหนักหน่วงครับ damage เวทออโรล่าปาดใส่คีบก่อนเดี๋ยวประเทศไทยครับตอนนี้ต้องกันบ้านให้ได้ครับโอ้โหเดือดจัดๆนะแต่ละไฟครับ โปโป้และคูป้าเกมนี้ยังไม่มีพื้นที่ในการยืนยิงครับโปโป้และคูป้าทิสแมนจากเอ็กอีครับ เอาไปเคลียร์ creep เลยครับนี่ครับสเตย์เฮียครับ แหมตัวหนาต้องบอกว่าตัวหนา 2 ตัวเลยครับประเทศไทยครับแล้วต้องดูว่าโปโป้ damage จะจัดกันไหนครับช่วง late game ครับคือตอนนี้เนี่ยปัญหาของประเทศไทยคือโปโป้ไม่ได้ยิงครับแล้วตัวรับ damage ก็รับฟรีไปครับตัวอย่างฟรังโก้กับเอสเมอร์ด้าครับอู้แล้วดูเอสเมอร์ด้าครับไปโดน damage ของสองเราหนักจัดครับ damage เวทมหาศาลครับนาธานกับออโรล่าครับ wave เลนกลางต้องรีบเคลียร์ครับแพ้ไม่ได้ครับประเทศไทยแพ้ไม่ได้ครับแต่สองเราต้องการจบเกมโอ้แล้วไปเข้าไปเจอทาวเลสแร็กกับ combo ของออร่าโอ้ my god เบรส combo ของสองเราเทมเบรสออฟเบดไล่ใส่รอบของฟรังโกนาธานยิงด้านหลังมาชูเข้าไปดูเวออฟดากอนติดเพสซอฟไอกับออร่าครับแล้วนาธานยิงใส่เราชูครับตรงกลางมาลาเซลอสลำไม่ออกติดทางด้านของบราชิบอลของกูฟรามีกอเกิดอยู่กับราเซลอสครับดูครับต้องหลบไปได้ครับแล้วลาเซลอสพยายามที่จะหนีเสียกอเกิดมาแล้วครับประเทศไทยเสียลาเซลอสแล้วตอนนี้เหลือฟรังโกกับชูครับเด็กไทยต้องการบ้านออโรล่า combo skill เข้าไปกอเกิดแตกเลยครับตอนนี้เสียฟรังโกแล้วเป็นนาธานเก็บฟรังโกไปได้สองเราเกมนี้จะปิดเกมประเทศไทยจบไม่จบจบไม่จบแล้วเป็นสองเราชนะไปในวันนี้ครับ โอ้โห และกลายเป็นเด็กลาวครับที่ชนะไปในวันนี้ครับ3-1เกมครับ โอ้ขอคนหนึ่งหัวใจครับเล่นดีทั้งคู่ครับ เล่นดีทั้งคู่เลยนะครับเล่นดีทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กไทยเด็กลาวเนี่ยเก่งกันแล้วนะครับเก่งเก่งเก่งทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหเป็นกำลังใจให้นะทุกคนนะยังไงก็รักกันนะทุกคนนะเกมจบแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับเวลาแข่งเกมแล้วก็แข่งให้มันเต็มที่ส่วนจบเกมมาแล้วก็ขอโทษขอโพยกันมีน้ำใจนักกีฬานะและนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีคือน้ำใจนักกีฬายังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยเดี๋ยวจากจบการพากย์ตรงนี้เดี๋ยวจะไปลงแรงกันต่อยังไงเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับยังไงก็กลับมาเจอกันช่วงที่2แล้ววันนี้แมตช์คนดูไม่มีทีมก็เล่นได้นะครับเป็นในฝั่งของสองลาวที่ชนะไปในวันนี้ครับ โอ้โห ตึงมากนะเก่งทั้งหมดเลยนะที่เข้ามาเล่นนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ4เกมทั้งไทยทั้งลาวถือว่าสุดมันแล้วมันมันทุกเกมจริงนะมันไม่ได้มีแบบเกมไหนขาดกันเลยนะสูสีมากแต่แค่จังหวะปิดเกมปิดกันยากเท่านั้นเองอ่ะยังไงเราไปพักเบรกในช่วงแมตช์คนดูแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วงเล่นแรงกับคนดูกันต่อนะพักสักครู่เดี๋ยวได้กลับมาเจอกันครับผมใครที่ดูไม่ทันไปดูย้อนหลังได้ที่บ้านแดงยูทูบ <laughs> พูดได้ป่ะไม่รู้พูดไปแล้วโอเคบ้านแดงเนี่ยเดี๋ยวไปลงย้อนหลังให้ยังไงพักแป๊บหนึ่งนะครับพักสักครู่เดียวปุ๊บ